สวัสดีครับนักเรียนนะครับ จะพานักเรียนมารู้จักกับเอกนามคล้ายและก็เอกนามที่ไม่คล้าย รวมทั้งวันนี้นะครับก็จะพานักเรียนมารู้จักกับพหุนามด้วยนะครับ โอเค มาดูที่หน้าจอเลยนะครับ วันนี้นะ today นะครับ today เรามีบ้านอยู่หนึ่งหลังนะครับ แล้วก็ next year นะครับ ปีต่อไปเรามีบ้านเพิ่มอีกสามหลังนะครับ ถามว่าแบบนี้เราจะมีบ้านทั้งหมดกี่หลัง ก็คิดง่ายๆเลยก็เอาหนึ่งหลังที่เรามีตอนนี้กับอีกสามหลังที่เรามีในอนาคตมาบวกกัน เป็นมีบ้านทั้งหมดสี่หลังนะครับ แต่ในทางคณิตศาสตร์แล้วเราจะมาวาดภาพแบบนี้มันคงจะใช้เวลานานมากนะครับ เราจึงกำหนดตัวแปรนะครับมาแทนบ้านนะครับ เอาตัวแปรก็คือตัวที่เราไม่ทราบค่าเนี่ยมาแทนการวาดภาพนะครับ มาแทนสิ่งของต่างๆอ่ะใช้ x นะครับแทนบ้านแล้วกัน เพราะฉะนั้นบ้านหนึ่งหลังก็เป็น x ตัวเดียวนะครับ คราวนี้ปีต่อไปมีบ้านสามหลังใช่ไหมครับ ก็เป็น สาม เอ็กซ์ โอเค เพราะฉะนั้น หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับบวกกับ สาม เอ็กซ์ นะครับนี่ x บวกกับ สาม เอ็กซ์ คำตอบที่ได้นะครับนี่แทนบ้านสี่หลังนี้ก็ตอบเลยว่า สี่ เอ็กซ์ เห็นไหมครับ ง่ายๆแค่นั้น x บวก สาม เอ็กซ์ เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ นี่คือเอกนามที่คล้ายกันนะครับ เราเรียกว่าเอกนามที่คล้ายกันก็คือมันแทนสิ่งของสิ่งเดียวกัน มีตัวแปรเหมือนกันนะครับนะครับ มีตัวแปร x เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจำไว้นะครับ เอกนามที่คล้ายกันจะบวกกันได้นะครับ นี่เพราะว่า x แทนบ้านเหมือนกัน แทนบ้านชั้นเดียวเหมือนกันนะครับ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเรามีบ้านอยู่สามหลังนะครับ มีบ้านอยู่สามหลัง ในอนาคตบ้านของเราโดนไฟไหม้ไปสองหลัง โอ้โหนะครับ โดนไฟไหม้ไปสองหลัง เราก็ต้องลบกันถูกไหมฮะ เราจะเหลือบ้านเพียงแค่หลังเดียวนะครับ หลังเดียว เหลือบ้านชั้นเดียวหลังเดียวนะครับอ่ะแต่เราก็จะไม่วาดภาพมันเสียเวลา เราจะใช้ตัวแปรมาแทนภาพตรงนี้นะครับ ใช้ตัว x นะครับ เพราะฉะนั้นบ้านสามหลังในวันนี้เราใช้ตัวนี้แทนครับ เราใช้ สาม เอ็กซ์ แทนนะครับ ส่วนในอนาคตที่โดนไฟไหม้ไปสองหลังนะนะครับ ไฟไหม้ไปสองหลังเราก็ใช้ สอง เอ็กซ์ แทนนะครับ อ่า สอง เอ็กซ์ เห็นไหมครับ ก็ x ก็แทนบ้านชั้นเดียวเหมือนกัน เพราะฉะนั้น สาม เอ็กซ์ ลบด้วย สอง เอ็กซ์ นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ x เดียว เพราะว่ามันเป็นเอกนามที่คล้ายกัน นะครับแทนสิ่งของสิ่งเดียวกันนะครับแทนบ้านชั้นเดียวเหมือนกันแล้วก็เป็นตัวแปรเหมือนกันก็คือตัวแปร x เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นจำไว้ครับเอกนามที่คล้ายกันสามารถบวกและลบกันได้นะครับวันนี้เราโฟกัสตรงนี้ให้ได้นะครับว่าเอกนามที่มันคล้ายกันมันสามารถที่จะบวกลบกันได้นะครับแต่คราวนี้มาดูอีกกรณีหนึ่งเป็นกรณีสุดท้ายที่อยากให้นักเรียน สังเกตให้ดีนะครับแล้วก็ลองพิจารณาดู วันนี้นะครับเรามีบ้าน ชั้นเดียวนะฮะอยู่ สองหลัง และ next year ในอนาคตนะครับเรามีบ้านเพิ่มขึ้นมาแต่บ้านที่เรามีเพิ่มนั้นมันไม่ใช่บ้านชั้นเดียวแล้วมันเป็นบ้านสองชั้น อ้าวแบบนี้เรา เราจะรวมกันยังไงในเมื่อวันนี้เรามีบ้านชั้นเดียวสองหลังแต่ในปีหน้าเรามีบ้านสองชั้นหนึ่งหลังมันรวมกันได้ไหมนะครับตอบให้เลยว่ามันมันพูดยากมันรวมกันไม่ได้นะครับต่อให้ความเป็นจริงที่เราจะอธิบายใครฟังเราก็ยังพูดยากแล้วว่าเออฉันมีบ้าน สามหลังมันก็ไม่ใช่ เราต้องบอกว่าฉันมีบ้านหนึ่งชั้นสองหลังแล้วก็มีบ้านสองชั้นหนึ่งหลังโอ้ยนะครับนี่คือเอกนามที่ไม่คล้ายกันจำไว้นะฮะไม่คล้ายกันมันคนละแบบกันไอของวันนี้เป็นบ้านหนึ่งหนึ่งชั้นแต่อนาคตคือบ้านสองชั้นนะครับเราใช้ตัวแปร x แทนบ้านหนึ่งชั้นจึงกลายเป็น สองเอ็กซ์ ส่วนบ้านสองชั้นเราต้องใช้ตัวอื่นนะครับใช้ x ไม่ได้เพราะว่า x นั้นแทนอะไรแทนบ้านหนึ่งชั้นเราจึงใช้ตัว y ครับแทนบ้านสองชั้นเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้เราจึงต้องตอบแบบนี้ครับ มันบวกกันไม่ได้ครับเราต้องตอบคงรูปเอาไว้ว่า สองเอ็กซ์ บวก y นะครับตอบแค่นี้เลยไม่ต้องไปคิดอะไรมากตอบแบบนี้เลยนะฮะตอบว่า สองเอ็กซ์ บวก y เลยนะครับและเราจะเรียกมันว่าพหุนาม ไม่ใช่เอกนามแล้วนะครับมันมีสองตัวแล้วเราเรียกว่าพหุนาม โอเควันนี้ก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับสำหรับการเอกนามที่คล้ายกันกับเอกนามที่ไม่คล้ายกันย้ำเอกนามที่คล้ายกันจะสามารถบวกลบกันได้ แต่เอกนามที่มันไม่ได้คล้ายกันมันบวกลบกันไม่ได้แต่มันจะตอบในรูปของอะไรสีเขียวๆอ่านครับตอบในรูปของพหุนามโอเคครับ ก่อนที่จะไปทำโจทย์นะครับก็จะมาพานักเรียนลบจำนวนเต็มให้ได้ก่อนนะครับเพราะว่าบางข้อจะต้องใช้ ทฤษฎีการลบจำนวนเต็มนะครับอย่างเช่น ห้า ลบด้วยเจ็ด ถ้านักเรียนเจอแบบนี้นะครับก็วิธีการคือเอาตัวตั้งเหมือนเดิมก็เป็นห้าเปลี่ยนจากลบให้กลายเป็นบวกนะครับจากนั้นเจ็ดนะครับตัวที่มาลบเนี่ยก็ให้เปลี่ยนเป็นจำนวนตรงข้ามก็คือลบเจ็ด เราก็จะมองออกมากขึ้นนี่ มีผู้ร้ายอยู่เจ็ดคนนะครับลบให้เป็นผู้ร้ายมีตำรวจอยู่ห้าคนสู้กันผู้ร้ายมากกว่าเลยชนะนี่สองคนเข้าใจไหมครับ ผู้ร้ายมีเจ็ดไงตำรวจมีห้าถูกไหม ต่อไปนะครับอีกสักตัวอย่างหนึ่งอย่างเช่นนักเรียนมี เลข สาม ลบด้วยแปด บอกแล้วว่าตัวตั้งเหมือนเดิมจำไว้นะครับตัวตั้งเหมือนเดิมเปลี่ยนเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวก เปลี่ยนแปดเป็นลบแปดเนี่ยใส่วงเล็บด้วยนะครับ เพราะถ้าไม่ใส่เครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบมันก็จะติดกัน ติดกันแบบเนี้ยเห็นไหม ติดกันแบบเนี้ย เห็นไหมมันจะดูงงฮะ เราจึงต้องใส่วงเล็บกั้นเอาไว้นะครับ อ่าตำรวจมีแค่สามคน ตำรวจเป็นบวกนะส่วนโจรผู้ร้ายมีแปด สู้กันตัวต่อตัวเลย โจรผู้ร้ายเหลือมากกว่าครับเหลือลบห้าโอเคง่ายไหมนะครับต่อไปนะครับอีกสักตัวอย่างหนึ่ง อ่า ลบสี่แล้วกัน ลบสี่ลบด้วย เจ็ด ตัวตั้งเหมือนเดิมนะครับตัวตั้งของเราก็คือลบสี่ครูใส่วงเล็บกันไว้ก่อน เปลี่ยนเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกเปลี่ยนเจ็ดเป็นลบเจ็ด เมื่อบวกแล้วก็ใช้ทฤษฎีตำรวจกับโจรได้เลยฮะ โจรมีอยู่แล้วสี่คนแล้วก็มีโจรมาเพิ่มอีกเจ็ดคน โอ้กลายเป็นโจรทั้งหมดสิบเอ็ดคนนะครับนี่หลักการง่ายๆนะครับต่อไปนะครับอย่างเช่น อ่ะคราวนี้ครูจะลองใส่ตัว x ตัว y ด้วยนะครับก่อนที่เราจะไปทำ มีบ้าน อยู่สองหลังอ่า บ้านหายไปเก้าหลังนี่เห็นไหม x เหมือนกันลบกันได้นะครับก็ตัวตั้งเหมือนเดิม เปลี่ยนเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวก จากนั้นก็เปลี่ยนจาก เก้า เอ็กซ์ เป็นลบ เก้า เอ็กซ์ อ่ามีบ้านดีๆอยู่สองหลัง บ้านหายไปเก้าหลังเพราะฉะนั้นแน่นอนมันหายมากนะครับต้องติดลบ เจ็ด เอ็กซ์ นี่นะครับ ตัวอย่างสุดท้ายตัวอย่างสุดท้ายนะครับ ลบเอายากๆเลยลบ a b c ลบด้วย สี่ a b c โอ้ อ่ะตัวตั้งเหมือนเดิมนะครับตัวตั้งก็เป็นลบ สาม a b c ใส่วงเล็บไว้ เปลี่ยนเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกแล้วก็เปลี่ยนจากตัวเนี้ยจากสี่เป็นลบ สี่ a b c คำตอบที่ได้นะครับ มีตำรวจมีโจรครับโทษทีนะลบเป็นโจรโจรสามคน A B C เหมือนกันช่างมันไม่ต้องสนใจนะครับแล้วก็มีโจรเพิ่มอีกสี่คนเลยกลายเป็นตอบตรงนี้นะฮะเป็นลบ เจ็ด A B C โอเค อ่ะลุยไปทำโจทย์ได้นะครับโจทย์จะมีทั้งหมดสิบห้าข้อด้วยกัน โอเคเมื่อนักเรียนรู้จักเอกนามคล้ายแล้วนะครับก็จะพานักเรียนมาทำแบบฝึกทักษะที่ หกจุดสอง นะครับเรื่องของการบวกลบเอกนามนะครับ โอเคหน้าตาเป็นแบบนี้สามารถดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ข้างล่างนะครับมาดูเลยฮะข้อที่หนึ่งครับ เขามีให้เราคือ สาม เอ็กซ์ กับ สี่ เอ็กซ์ ตรงนี้เราก็ต้องมาดูว่ามันเป็นเอกนามที่คล้ายกันหรือไม่นะครับคล้ายไหมครับก็สอนไปแล้วตามต้นคลิปนะครับก็คือตัวแปร x เหมือนกันโอเคอันนี้คือคล้ายกันติ๊กเลยถูกนะครับคล้ายกัน จับบวกกันครับเอาตัวแรกเป็นตัวตั้งนะครับเอา สาม เอ็กซ์ เป็นตัวตั้งจับ สาม เอ็กซ์ บวกกับตัวนี้นะครับ สี่ เอ็กซ์ นะครับ คำตอบที่ได้เป็น เจ็ด เอ็กซ์ นะครับเป็น เจ็ด เอ็กซ์ แต่คราวนี้ครูอยากให้นักเรียนนะเขียนคำตอบเลยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานักเรียนเขียนคำตอบไว้เลยนะครับว่าตรงนี้นะครับ ตอบเลยว่า เจ็ด เอ็กซ์ โอเคนะครับแล้วลบกันครับตัวนี้เป็นตัวตั้งนะครับตัวหน้าตั้ง สาม เอ็กซ์ ลบด้วย สี่ เอ็กซ์ มีบ้านอยู่สามหลังไฟไหม้ไปสี่หลังแสดงว่า บ้านเราไม่เหลือแถมเป็นหนี้ต่างหากอ่ะลบหนึ่งหลังนะครับเป็นลบ x นะครับตอบสั้นๆว่าลบ x นะครับ สามลบสี่ก็คือลบหนึ่งนะครับไม่ต้องเขียนเลขหนึ่งนะลูกต่อไปครับข้อต่อไปข้อที่สองครับนักเรียน a บวกกับ สาม เอ นะตัวแปร a นะครับ ตัวแปร a เหมือนกันเป็นเอกนามที่คล้ายกันบวกกันได้นะครับบวกกันหนึ่ง a a แทนแมวแล้วกันนะครับแมวหนึ่งตัว สาม เอ ก็เป็นแมวสามตัวรวมกันเป็น สี่ เอ แมวสี่ตัวนะครับลบกันครับ a ตั้งลบด้วย สาม เอ เลยลบ สอง เอ นะครับ โอเคนะต่อไปครับข้อที่สาม ลบ สอง ยู นะครับ u ตัวแปร u กับตัวแปร u เหมือนกันเลยนะครับเป็นเอกนามที่คล้ายกันนะครับลบ สอง ยู บวกกับ สาม ยู ลบสองกับสามบวกกันนะครับกลายเป็น หนึ่ง ยู ก็เขียน u ตัวเดียวก็พอครับ หนึ่ง ยู ไม่ต้องใส่เลขหนึ่งนะฮะแต่คราวนี้มาลบกันนะครับขุดทดนะครับ ลบ สอง ยู ลบด้วย สาม ยู ซึ่งเรารู้อยู่แล้วตอนม หนึ่ง เรียนนะฮะจะกลายเป็นลบ ห้า ยู นะครับตอบลบ ห้า ยู นะลูก เพราะฉะนั้นลบกันเป็นลบ ห้า ยู ต่อไปครับข้อที่ สี่ x y z แล้วก็ x y z ตัวแปรเหมือนกันเลยชุดตัวแปรเดียวกันก็คือ x y z เหมือนกันนะครับ ตีซะว่าเป็นบ้านสามชั้นแล้วกันชั้นแรกเป็น x ชั้นสองเป็น y ชั้นสามเป็น z นะครับเป็นบ้านสามชั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นเป็นเอกนามที่คล้ายกันบวกกันครับ บ้านสามชั้นหนึ่งหลังบวกกับบ้านสามชั้นหนึ่งหลังกลายเป็น สอง x y z แล้วก็ลบกันแน่นอนครับบ้านหนึ่งบ้านสามชั้นหนึ่งหลังอันนี้ก็บ้านสามชั้นหนึ่งหลังลบกันไปก็หายครับเหลือศูนย์ครับหายเลยนะครับตอบศูนย์นะครับ ต่อไปข้อที่ห้า อันนี้ดูให้ดีนะฮะ x กับ y สลับกันนะอันนี้ x ยกกำลังสามอันนี้ x ยกกำลังสองส่วนตัวนี้ y กำลังสองอันนี้ y ยกกำลังสามซึ่งตัวแปรเหมือนกันไหม x ก็ไม่เหมือน y ก็ไม่เหมือนแบบนี้เป็นเอกนามที่ไม่คล้ายกันมันจับบวกลบกันไม่ได้นะครับเราจึงต้องเขียนในรูปของพหุนามซึ่งตรงนี้ไม่ต้องเขียนครับละเอาไว้เลยนะครับเอาไว้เรียนในในเนื้อหาต่อไปนะครับเดี๋ยวจะเสียเวลาโอเคสำหรับห้าข้อแรกสงสัยตรงไหนไหมครับถ้าไม่สงสัยเดี๋ยวไปต่อข้อต่อไปครับ ต่อไปนะครับข้อที่หกนะครับก็มาดูว่าสิ่งที่โจทย์ให้มามีอะไรบ้างโอเคพร้อมนะครับสิ่งที่ให้มานะก็คือตัวแปร a แต่มียกกำลังสองให้คิดซะว่า a ยกกำลังสองนะครับแทนบ้านสองชั้น เพราะฉะนั้นถ้ามีเลขสองข้างหน้าแสดงว่าเป็นบ้านสองชั้น สองหลังนะครับโอเคมาดูกัน ตรงนี้ ลบ a นะครับอันนี้ลบ สอง เอ จับมารวมกันต้องทดนะครับอันนี้ลบ a ยกกำลังสองบวกกับลบ สอง เอ ยกกำลังสอง บวกเพิ่มนะครับ จะกลายเป็นลบหนึ่งกับลบสองเป็นลบสามครับเป็นลบ สาม เอ ยกกำลังสองครับ อตอบลบ สาม เอ ยกกำลังสอง เป็นเอกนามที่คล้ายกันตอบลบ สาม เอ ยกกำลังสอง คราวนี้ให้นำมาลบกันเอาตัวนี้มาตั้งลบ a ยกกำลังสองลบด้วยตัวนี้นะครับ ลบด้วยลบ สอง เอ ยกกำลังสองเราก็เคยเรียนมาแล้วเนาะเราจะต้องเปลี่ยน เอาตัวตั้งเหมือนเดิมนะครับลบ a กำลังสองเปลี่ยนตรงเนี้ยเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกอันนี้ก็สลับเป็นจำนวนตรงข้ามนะครับจากลบสองกลายเป็นเป็น สอง เอ กำลังสอง ตอบ a ยกกำลังสองนะครับ อ่า ลองไปทบทวนดูนะฮะเรื่องของการบวกลบจำนวนเต็มนะครับของม หนึ่งนะครับ ตอบเป็นเอกนามที่คล้ายกันตอบ a ยกกำลังสอง ต่อไปข้อนี้ x กำลังสามกับ y ยกกำลังสองคนละอย่างเลยเป็นเอกนามที่ไม่คล้ายกัน ตัวนี้ครับ x อันนี้ x กำลังสาม y กำลังสอง y กำลังสอง z กำลังสามอันนี้ก็เป็นเอกนามที่ไม่คล้ายกันนะครับข้อนี้ x กำลังสาม x กำลังสามเหมือนกัน y ยกกำลังสอง y ยกกำลังสองเหมือนกันเพียงแค่มันสลับตัวแปรกันแสดงว่ามันบวกกันได้นะครับเป็นเอกนามคล้ายนะครับอีกทีนะ x กำลังสามเหมือนกันนะครับแล้วก็ y ยกกำลังสองเหมือนกัน มันบวกกันได้บวกกันนะครับเลยกลายเป็นลบ สาม x ยกกำลังสาม y ยกกำลังสอง ครูจะใช้ x ขึ้นก่อนนะครับเพราะว่าตามอักขระภาษาอังกฤษแล้วมันจะเป็น x แล้วก็ y นะฮะ คราวนี้ลบกันนะครับลบกัน อลองทดดูตัวนี้ขึ้นก่อนนะครับเอาห้า y ยกกำลังสอง x ยกกำลังสามตั้ง เปลี่ยนจากเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวก อันนี้เป็นจำนวนตรงข้ามนะครับแปด x กำลังสาม y กำลังสอง คำตอบที่ได้ครับห้าบวกแปดเป็นสิบสาม x ยกกำลังสาม y ยกกำลังสอง ก็ลองทบทวนดูนะครับสำหรับเรื่องของการบวกลบจำนวนเต็มซึ่งแน่นอนอาจจะสับสนนะครับนี่ฮะต่อไปครับข้อที่สิบครับเหมือนกันไหม a แต่นี่เป็น a กำลังสอง ไม่เหมือนกันนะครับเป็นเอกนามที่ไม่คล้ายกัน โอ้โหข้อหกถึงข้อสิบเริ่มเข้มข้นขึ้นนะเริ่มยากขึ้นไหมครับโอเคนะฮะต่อไปนะครับ ข้อที่สิบ ข้อที่สิบเอ็ดนะครับมาดูนะลูก มาดูตัวแปรครับ x กำลังสามอันนี้ก็ x ยกกำลังสามเหมือนกันนะครับมาดู y ครับ y กำลังหนึ่งอันนี้ก็ y ยกกำลังหนึ่งเหมือนกันครับจับบวกกันได้ครับเพราะเป็นเอกนามที่คล้ายกันจับบวกกันเลยกลายเป็นลบเจ็ด x ยกกำลังสาม y ให้นักเรียนลองไปทำดูในกระดาษทดนะครับ แล้วก็ลองเช็คคำตอบดูนะครับว่าจะตรงกันไหมถ้าไม่ตรงแสดงว่าเราอาจจะหาผิดนะครับก็ลองทบทวนการบวกลบจำนวนเต็มดูนะครับซึ่งมันค่อนข้างจะจะสับสนนิดนึงเพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยนเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกนะครับต่อไปครับลบกันนะครับก็จะกลายเป็น ลบ x ยกกำลัง สาม y นะครับ ต่อไปข้อที่ สิบสอง มาดูเหมือนกันไหม อันนี้ a ยกกำลังสองแต่อันนี้ a ยกกำลังหนึ่งดูแค่ a ก็ไม่เหมือนละ b ก็ไม่เหมือน แต่ว่า c กำลังสองเหมือนกัน ก็ไม่เหมือนแล้วครับ เป็นเอกนามที่ไม่คล้ายกันนะครับ ต่อไปครับมาดูข้อที่ สิบสาม นะฮะ a เหมือนกันนะครับ ยกกำลังหนึ่ง b ยกกำลังสองเหมือนกัน c ยกกำลังหนึ่งเหมือนกัน โอเค บวกกันได้เป็นเอกนามที่คล้ายกัน จับบวกกันนะลูกกลายเป็นลบ สาม เอา a ขึ้นก่อนนะครับ a ตามด้วย b แล้วก็ตามด้วย c จับมาเรียงตาม a b c ให้มันถูกต้องนะฮะ คราวนี้ลบกันนะครับ ลบกันก็จะกลายเป็น เจ็ด a b ยกกำลังสอง c อ่านักเรียนอาจจะงงว่า เฮ้ยทำไมเป็น เจ็ด สอง ลบกับลบห้าทำไมกลายเป็น เจ็ด ก็เดี๋ยวลองไปเช็คดูนะครับ ซึ่งกลับไปทวนดูคลิปที่ครูสอนก็ได้นะจะมีครูจะมีคลิปที่ครูได้อธิบายไว้ว่าการลบจำนวนเต็มเป็นยังไงนะครับ อยู่อยู่กลางๆของคลิปนี้นะฮะลองไปเปิดดูนะครับ ข้อที่ สิบสี่ ครับใกล้จะจบแล้วนะครับ ข้อที่ สิบสี่ h ยกกำลังสองแต่นี่เป็น h กำลังหนึ่งไม่เหมือนแล้วครับ ตอบเลยว่าเป็นเอกนามที่ไม่คล้ายกันนะครับ และข้อสุดท้าย x ยกกำลังสองเหมือนกัน y ตัวนี้ยกกำลังหนึ่งไม่เขียนเลขหนึ่งแต่ y ตัวนี้ยกกำลังหนึ่งเขียนเลขหนึ่งก็โอเคเหมือนกันครับ เพียงแต่ว่าอันนึงเขียนอันนึงไม่เขียน เป็นเอกนามที่คล้ายกัน อ่ะบวกกันได้ไหมลบหนึ่งบวกกับสองกลายเป็น x กำลังสอง y กำลังหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเขียนหนึ่งก็ได้ไม่เขียนก็ได้นะครับ บวกกันเป็นเป็นหนึ่ง x กำลังสอง y นะครับ ต่อไปนะครับ ลบกันนะครับ ลบกันก็จะกลายเป็น ลบ สาม x ยกกำลังสอง y โอเค จบไปแล้วนะครับสำหรับเอกนามคล้ายนะครับ ก็ถ้าคล้ายกันก็จะบวกกันได้ ถ้าไม่คล้ายกันก็จบแค่นั้นนะครับ ก็ทั้งหมด สิบห้า ข้อ นักเรียนถูกกี่ข้อลองเช็คดูนะครับ เข้าใจหรือไม่เข้าใจตรงไหนก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ อยากให้ทำคลิปตรงไหนเพิ่มก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ โอเค วันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับลูก สวัสดีครับ